สวัสดีครับ
เอส พี สามโคกโมโตกรุ๊ปสวัสดีค่ะ
สวยจังเลย
ชมพี่
ชมรถ
ขอบคุณค่ะ
หน้าตาอย่างผมเนี่ย พอจะออก XMAX ได้ไหมครับ
ได้สิคะเพียงแค่คุณลูกค้าเป็นเจ้าของ Yamaha XMAX สามร้อย ซี ซี กับ เอส พี สามโคกโมโตกรุ๊ปวันนี้นะคะ ออกง่ายๆได้ทุกสาขาอาชีพค่ะคุณลูกค้า รับทันทีค่ะนี่เลยค่ะหมวกกันน็อกค่ะคุณลูกค้าและเสื้อแจ็คเก็ตค่ะฟรีทะเบียนพรบและประกันรถหายให้หนึ่งปีค่ะ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะลูกค้าค่ะ
สวยอีกแล้ว
XMAX สามร้อย
เสื้อพี่ที่พี่ใส่อยู่นะครับ
สักครู่นะคะ เพียงแค่คุณลูกค้านะคะ เป็นเจ้าของ Yamaha XMAX สามร้อย ซี ซี กับ เอส พี วันนี้นะคะ รับทันทีค่ะ พิเศษเพิ่มเติมนะคะ เสื้อ MotoGP มูลค่า สองพันแปดร้อย บาทค่ะคุณลูกค้ารับเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะคุณลูกค้าบัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้แล้วค่ะบัตร